ครับอ่าวันนี้จะมา แนะนำวิธีการดูยางนะครับ ยางรถยนต์นะครับ เราจะตรวจเช็คยังไงว่า ยางนะครับที่เราเปลี่ยนมาเนี่ยเป็นปี นะครับ ผลิตยังไงนะครับ ยางเนี่ยอายุการใช้งานนะครับ จะอยู่ที่ประมาณสามปีนะครับ หรือว่า ห้าหมื่น กิโล แล้วก็เปลี่ยนยางนะครับ จะต้องสลับยางทุกๆหมื่นโลนะครับอ่า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูที่ตัวยางเลยนะครับ ยางนะครับคันนี้นะครับก็เป็นยี่ห้อ Bridgestone นะครับ อันนี้คือยี่ห้อยางนะครับ แล้วก็ซีรีส์ยางนะครับ ซีรีส์ยางก็คือ หนึ่งเก้าห้านะครับทับหกห้า อาร์ สิบห้า หนึ่งเก้าห้านะครับ ก็คือความกว้างนะครับของหน้ายางนะครับ อันนี้นะครับ ความกว้างของหน้ายางนะครับ แล้วก็ หกสิบห้า นะครับ คือความสูงนะครับของแก้มยางนะครับ หกสิบห้า ความสูงของแก้มยางก็คือตัวนี้ อาร์ สิบห้า นะครับ ก็คือแม็กนะครับขอบสิบห้านะครับ แล้วก็ปีผลิตนะครับ อันนี้นะครับ ปีผลิตมันจะมีเลขนะครับ อยู่ทั้งหมดสี่หลักนะครับ อันนี้แหละที่เราต้องดูกันนะครับ เวลาเปลี่ยนยางเราจะได้รู้ว่า ยางที่เราเปลี่ยนเนี่ย มัน ได้ยางปีใหม่หรือว่าปีเก่าครับ อันนี้ก็คือผลิตนะครับ สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด ก็ประมาณเดือนมีนานะครับ แล้วก็ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ยางชุดนี้นะครับ ก็วิ่งมาประมาณสองปีแล้ว ครับ ก็คือยังอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ปกตินะครับ เรียบร้อยครับ
Feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo. Take a foul.